เครนเป็นเสมือนกล้ามเนื้อหลักของวงการก่อสร้างยุคใหม่ โดยเฉพาะเครนตีนตะขาบ ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยกของหนักระดับมหาศาล ในขณะที่ยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง เครื่องจักรเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมอย่างแท้จริง เพราะถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักมหาศาลโดยไม่เสียสมดุล และในทุกไม่กี่ปีก็จะมีคนสร้างเครนที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาทำได้ โลกของเครนตีนตะขาบในปัจจุบันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเครื่องจักรกลหนักเท่านั้น แต่ยังเป็นสนามแห่งศักดิ์ศรีและนวัตกรรมด้วย ซึ่งวิศวกรจากทั่วโลกต่างก็พยายามผลักดันขีดจำกัดเดิมๆ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการออกแบบที่แปลกตา จากโครงสร้างขนาดยักษ์ที่สูงตระหง่าน ไปจนถึงชิ้นส่วนที่สามารถถอดประกอบและเคลื่อนย้ายได้ เครนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า เมื่อมนุษย์ตั้งใจจะยกอะไรขึ้นมาแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรที่หนักเกินไปสำหรับพวกเขาเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Many Worlds Exploration วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกับโลกของเครื่องจักรกลหนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของงานก่อสร้าง นั่นคือเครนตีนตะขาบขนาดยักษ์ที่มีกำลังยกสูงสุด ทะลุหลักพันตันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Liebherr LR หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับบูมสมรรถนะสูง ยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร หรือ Sany SCC เก้าแปดศูนย์ศูนย์ ที เอ็ม ที่เคยสร้างสถิติยกของหนักได้ถึง สี่พันห้าร้อย ตัน ด้วยโมเมนต์การยกกว่า เก้าหมื่นแปดพัน ตันเมตร แล้วก็ยังมีรุ่นเด่นๆ อย่างเช่น Demag CC แปดแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง Twin XCMG XGC สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ Zoomlion SCC สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู และอื่นๆอีกมากมาย ที่พร้อมจะทดสอบขีดจำกัดทางวิศวกรรม วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเบื้องหลังของการออกแบบ เทคโนโลยีเครนและภารกิจยกของสุดท้าทาย ที่ทำให้แต่ละรุ่นขึ้นแท่นเครนที่ทรงพลังที่สุดในโลก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ก่อนเริ่มวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่มีสาระและความรู้เช่นนี้ อันดับที่ สิบสี่ Liebherr LR หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ Liebherr LR หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ ถือเป็นหนึ่งในเครนตีนตะขาบที่มีขนาดใหญ่ และทรงพลังที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัท Liebherr จากประเทศเยอรมัน ด้วยความสามารถในการยกน้ำหนักสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัน เครนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับงานอุตสาหกรรมหนักโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้า การติดตั้งกังหันลม หรือโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อื่นๆ ลำแขนหลักของเครนสามารถยืดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และเมื่อติดตั้งแขนแบบ Luffing Jib จะสามารถยืดความสูงของระบบได้ถึง สองร้อยยี่สิบแปด เมตร ซึ่งเหมาะกับการยกวัตถุในระดับความสูงเป็นพิเศษอย่างยิ่ง ระบบขับเคลื่อนของเครนรุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี แปด จาก Liebherr จำนวน สอง เครื่อง โดยแต่ละเครื่องจะให้กำลัง ห้าร้อยห้า กิโลวัตต์ หรือ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงและประหยัดเชื้อเพลิง ระบบไฮดรอลิกแรงดันสูง ช่วยสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของลำแขนได้อย่างแม่นยำ แม้ในสถานการณ์ที่ต้องรับน้ำหนักมหาศาล วินช์ของเครนทำงานด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อนาที ทำให้กระบวนการยกเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ระบบหมุนตัวของเครนสามารถหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งจะช่วยให้สามารถทำงานในสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ดี จุดเด่นอีกประการหนึ่งของ Liebherr LR หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ ก็คือ การติดตั้งระบบควบคุม Liebherr Computer Control ซึ่งเป็นระบบอัจฉริยะที่ช่วยติดตามน้ำหนักแบบเรียลไทม์ มีระบบความปลอดภัยอัตโนมัติ และช่วยให้ผู้ควบคุมเครนสามารถควบคุมการทำงานได้อย่างละเอียดและแม่นยำ ระบบถ่วงน้ำหนักแบบ modular ทำให้สามารถกระจายน้ำหนักได้อย่างเหมาะสม และยังมีระบบ V-Frame และ Vario Tray ที่ช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนชุดถ่วงน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องถอดประกอบทั้งระบบ ฐานตีนตะขาบของเครนถูกออกแบบมาเพื่อความมั่นคงและความคล่องตัว แม้จะทำงานบนพื้นผิวที่อ่อนนุ่มหรือขรุขระ ส่วนห้องโดยสารสำหรับผู้ควบคุม จะถูกออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ ที่มีที่นั่งปรับระดับได้ ระบบปรับอากาศ และแผงควบคุมทัชสกรีนที่เชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์ของ Liebherr เพื่อสามารถควบคุมเครนได้อย่างแม่นยำ เครนรุ่นนี้ได้รับความนิยมในระดับโลก โดยจีนเป็นประเทศแรกที่ได้รับ Liebherr LR หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับบริษัท Liebherr และวงการยกของหนักของจีน ส่วนหน่วยที่สองก็ตามมาในประเทศจีนเช่นกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการลงทุนด้านเครื่องจักรยกขนาดใหญ่ในภูมิภาคนี้ ด้วยสมรรถนะการยกของระดับสูง ระบบควบคุมอัจฉริยะ และการออกแบบที่แข็งแรงทนทาน ทำให้ Liebherr LR หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกระดับต้นๆสำหรับภารกิจยกของหนักที่ต้องการความแม่นยำสูง ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสถานการณ์ อันดับที่ สิบสาม Sany SCC หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในปีคศสองพันแปด บริษัท Sany Heavy Industry ได้เริ่มโครงการพัฒนาเครนรุ่น SCC หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ร่วมกับบริษัทกวางตุ้ง Power Engineering Corporation และสามารถคว้าคำสั่งซื้อจากลูกค้าภายในประเทศได้สำเร็จภายในสิ้นปีเดียวกัน เครนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาแบบ modular ซึ่งช่วยสามารถปรับแต่งได้ตามลักษณะการใช้งาน รวมถึงการติดตั้งฟังก์ชันพิเศษอย่างการปล่อยลวดแบบอิสระสำหรับตะขอวินช์หลัก ระบบวินช์ทั้งหมดใช้เบรกแบบเปียก ซึ่งไม่ต้องการการบำรุงรักษาที่มากนัก และติดตั้งระบบติดตามระยะไกลด้วย จี พี เอส เพื่อช่วยในการวางแผนบำรุงรักษา และการตรวจวินิจฉัยปัญหาได้อย่างแม่นยำ เอส ซี ซี หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ได้รับสิทธิบัตรที่รองรับโดยรัฐถึง ยี่สิบ รายการ รวมถึงสิทธิบัตรการประดิษฐ์ระดับประเทศ สาม ฉบับ สิทธิบัตรการประยุกต์ใช้ สิบห้า ฉบับ และสิทธิบัตรรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์อีก สอง ฉบับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงนวัตกรรมและความสามารถด้านวิศวกรรมของ Sany อย่างเด่นชัด เครนรุ่นนี้ถูกนำไปใช้ในการยกโดมรุ่นที่ สาม ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาแล้วถึง สิบเจ็ด ครั้ง และยังเป็นผู้ช่วยหลักในการติดตั้งกังหันลมขนาด หก เมกะวัตต์ตัวแรกของจีนด้วย ซึ่งแสดงเห็นถึงศักยภาพในการรองรับงานอุตสาหกรรมระดับใหญ่ เอส ซี ซี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในฐานะเครนตีนตะขาบขนาดยักษ์ของ Sany มีน้ำหนักการทำงานราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตัน โดยไม่รวมถ่วงน้ำหนักซูเปอร์ลิฟต์ และสามารถสร้างโมเมนต์การยกได้สูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน ตันเมตร โดยมีความยาวของลำแขนที่ปรับได้ตั้งแต่ ห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยแปด เมตร และสามารถติดตั้งจิปเพิ่มเติมได้อีกถึง หนึ่งร้อยแปด เมตร รวมความสูงการทำงานสูงสุดเมื่อกางลำแขนและจิบเต็มที่แล้วจะสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตร หัวใจของเครนขนาดยักษ์นี้ก็คือ เครื่องยนต์อัจฉริยะที่เป็นไปตามมาตรฐานการปล่อยไอเสียแห่งชาติของจีน ที่ให้กำลังสูงสุด เจ็ดร้อยสี่สิบหก กิโลวัตต์ ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดถึง สี่พันหกร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที ระบบไฮดรอลิกใช้รูปแบบการต่อแบบอนุกรม ร่วมกับการควบคุมแบบไพลอตสัดส่วน ซึ่งช่วยสามารถเคลื่อนไหวหลายจุดพร้อมกันได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ ในแง่ของกลไกการยกและประสิทธิภาพในการทำงาน เครนรุ่นนี้มีวินช์หลากหลายชุด ทั้งชุดยกหลักและชุดยกเสริม ที่ออกแบบมาให้มีความเร็วในการดึงลวดสูง และสามารถรับแรงดึงเส้นเดี่ยวได้มาก จึงทำให้งานยกมีความปลอดภัยและรวดเร็วแม้ในสภาวะที่ต้องรับภาระหนัก หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงศักยภาพของเครนรุ่นนี้ก็คือ โครงการยกถังดูดซับของบริษัท China Petrochemical Corporation หรือ Sinopec ที่เมืองเหมาหมิง ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปีคศ สองพันสิบสาม โดย เอส ซี ซี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามารถยกถังดูดซับขนาด เก้าร้อยห้าสิบจุดห้า ตันได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์ที่หนักและสูงที่สุดในโรงผลิตไฮโดรเจนจากถ่านหินของ Sinopec อันดับที่ สิบสอง Demag ซี ซี แปดแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง เครนตีนตะขาบรุ่น Demag ซี ซี แปดแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง เป็นเครื่องจักรยกขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานยกที่มีน้ำหนักมหาศาล โดยมีพื้นฐานมาจากรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Demag ซี ซี แปดแปดศูนย์ศูนย์ ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้สามารถยกน้ำหนักได้มากขึ้นจากเดิม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัน กลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย ตัน เพื่อตอบสนองความต้องการในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เช่น อุตสาหกรรมปิโตรเคมี พลังงานลม และการติดตั้งโรงงานไฟฟ้า ตัวเครนถูกออกแบบมาอย่างยืดหยุ่นด้วยโครงสร้างแบบแยกส่วน ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพงานที่ยกที่หลากหลายและท้าทายได้อย่างลงตัว การพัฒนาครั้งสำคัญของเครนรุ่นนี้เกิดขึ้นในปีคศ สองพันสิบ เมื่อมีการเปิดตัวชุดเสริมที่เรียกว่า Twin Kit ซึ่งเกิดขึ้นมาจากความร่วมมือกับบริษัทอัลจาเบอร์ผู้นำด้านเครนจากนครดูไบ โดยชุดนี้ประกอบด้วยบูมตะข่าย สอง ชุดวางขนานกัน ทำให้สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการยกของได้เป็น สอง เท่า จากเดิม หนึ่งพันหกร้อย ตัน กลายเป็น สามพันสองร้อย ตัน นับเป็นหนึ่งในเครนที่ทรงพลังที่สุดในโลกจริง ต่อมาในปีคศ สองพันสิบสี่ บริษัท Terex ก็ได้เปิดตัวชุดเสริมอีกหนึ่งรายการชื่อว่า Boom Booster สำหรับรุ่น ซี ซี แปดแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งช่วยเสริมประสิทธิภาพในการยก โดยเฉพาะเมื่อต้องการใช้บูมยาวและตั้งชัน โดยสามารถเพิ่มความสามารถในการยกได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสภาพมาตรฐาน จึงทำให้เครนรุ่นนี้สามารถแซงหน้าเครนรุ่นอื่นในกลุ่มความสามารถในการยกของ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตันได้อย่างเหนือชั้น ชุด Boom Booster ประกอบด้วยโครงสร้างบูมรูปทรงลิ่มที่มีความยาวสูงสุด เจ็ดสิบสอง เมตร พร้อมอะแดปเตอร์ที่ขยายความกว้างของฐานเป็น สิบ เมตร และความยาว สิบเอ็ด เมตร ซึ่งช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการยกได้อย่างชัดเจน โดยมีส่วนโครงกลางยาว สิบ เมตร จำนวน ห้า ชิ้น ที่สามารถต่อยืดออกเพื่อให้บูมยาวถึง ห้าสิบ เมตร และชุดนี้ก็ยังถูกออกแบบมาให้สามารถขนส่งได้อย่างสะดวกในตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต เพียง เจ็ด ตู้เท่านั้น ทำให้ช่วยลดต้นทุนและเวลาในการขนย้ายได้อย่างมาก ระบบฐานล่างของเครน ซึ่งเป็นแบบตีนตะขาบ ประกอบด้วยโครงสร้างแบบ ห้า ตอน พร้อมเพลาขวางและเฟรมแยกส่วน ทำให้สะดวกต่อการถอดประกอบและขนส่ง โดยมีลูกล้อรองรับแต่ละตีนตะขาบถึง สิบห้า ลูก ที่ช่วยกระจายน้ำหนักและลดแรงกดดันบนพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ละตีนตะขาบจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฮดรอลิก ซึ่งจะมอบความแม่นยำในการควบคุมแม้บนพื้นที่ขรุขระ โครงสร้างส่วนบนของเครนขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู จำนวน สอง เครื่อง โดยแต่ละเครื่องจะมีกำลัง ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า และรองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษ พร้อมระบบพลังงานแยกสำหรับจ่ายไฟให้กับระบบต่างๆ เช่น ไฟส่องสว่าง ระบบปรับอากาศ ระบบควบคุมจะใช้แบบ Terex ไอ ซี หนึ่ง ซึ่งเป็นอินเทอร์เฟซแบบหน้าจอสัมผัสที่ใช้งานง่าย รองรับการควบคุมที่แม่นยำ การวิเคราะห์การทำงาน และระบบความปลอดภัย ทั้งยังมีฟังก์ชันมาตรฐาน เช่น ตัวบอกน้ำหนักบรรทุกแบบอิเล็กทรอนิกส์ สวิตช์หยุดการดึงรอก และอุปกรณ์ป้องกันบูมจากการหักงอโดยใช้แรงดันไฮดรอลิก สำหรับการกำหนดบูม เครนรุ่นนี้สามารถใช้งานได้หลายแบบ ตั้งแต่รุ่น เอส เอส แอล ที่เน้นบูมสั้น ไปจนถึงรุ่น เอส เอฟ วี แอล ที่ใช้จิ๊บปรับหมุน ซึ่งช่วยสามารถทำงานได้ในหลากหลายสภาพไซต์งาน เมื่อติดตั้งร่วมกับระบบ Super Lift ก็สามารถยกของได้สูงถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด เมตร จึงเหมาะสมสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความสูงเป็นพิเศษ เช่นการติดตั้งกังหันลม หรืออุปกรณ์ในโรงงานขนาดใหญ่ ในภาพรวม Demag CC แปดแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง ถือเป็นเครื่องจักรที่รวมเอาพลังการยกอันมหาศาลเข้ากับความสามารถในการปรับแต่งโครงสร้างอย่างยืดหยุ่น เช่นชุด twin ชุดบูม booster รวมถึงระบบควบคุมที่ทันสมัย ทำให้เหมาะสมสำหรับโครงการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องการการยกที่มีความซับซ้อน และมีความปลอดภัยในระดับสูง นี่จึงเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์สำหรับความท้าทายในการยกของหนักในวงการอุตสาหกรรมสมัยใหม่ได้อย่างครบถ้วน อันดับที่ สิบเอ็ด XCMG XGC สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เครนตีนตะขาบรุ่น XCMG XGC สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการยกของหนักในประเทศจีน และเป็นก้าวแรกของบริษัท XCMG ในการเข้าสู่ตลาดเครนขนาดใหญ่มากระดับโลก เครนรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในงาน Bauma China ในปีคศ สองพันสิบ โดยถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ การติดตั้งกังหันลม และงานยกอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมเคมี โดยมีความสามารถในการยกสูงสุดได้ถึง สองพัน ตัน และมีความสามารถในการรับโมเมนต์บรรทุกสูงสุด สองหมื่นแปดพัน ตันเมตร ซึ่งจัดอยู่ในระดับเดียวกับเครนที่ทรงพลังที่สุดในโลก เครนรุ่น XGC สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่นำมาแสดงในงาน Bauma China เป็นต้นแบบที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ XCMG ในด้านการทดสอบอย่างเข้มข้น และการควบคุมคุณภาพอย่างเคร่งครัด โดยในปีคศ สองพันสิบเอ็ด เครนต้นแบบได้ผ่านการทดสอบอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง หก เดือน เพื่อมั่นใจว่าจะตอบสนองต่อมาตรฐานสูงสุดของอุตสาหกรรมทั้งด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือได้ หนึ่งในนวัตกรรมเด่นของ XGC สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือระบบกระจายพลังงานแบบคู่ที่ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ ซึ่งใช้เครื่องยนต์ วี แปด สูบ Mercedes-Benz จำนวน สอง เครื่องที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษอย่างเข้มงวดแล้ว ระบบนี้สามารถเลือกใช้งานแบบเครื่องยนต์เดียว หรือเครื่องยนต์คู่ก็ได้ ตามความเหมาะสมเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน และการยกของที่เหมาะสมกับสภาพงานต่างๆ โดยไม่ลดความปลอดภัย XGC สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยังถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับงานยกขนาดหนักที่ต้องการระยะยืดบูมยาว โดยมีการจัดวางบูมหลักและจิปที่สามารถยืดได้รวมกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตร หรือประมาณ ห้าร้อยสิบสอง ฟุต ซึ่งทำให้มีระยะการยกที่ยาวเป็นพิเศษ พร้อมด้วยระบบถ่วงน้ำหนัก Super Lift แบบไฮดรอลิก ที่สามารถปรับรัศมีของน้ำหนักถ่วงได้โดยอัตโนมัติตามภาระงานที่กำลังยก เพื่อความมั่นคงและประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในด้านสภาพแวดล้อมของผู้ควบคุม เครนรุ่นนี้ได้รับความใส่ใจในรายละเอียด โดยในห้องควบคุมได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง มีระบบจ่ายไฟสำหรับการใช้งานในไซต์งาน ระบบปรับอากาศแบบแปลงความถี่ ตู้เย็น และเตียงพับ ซึ่งทำให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานและพักผ่อนได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีที่นั่งปรับระดับได้ และมุมมองที่กว้างขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มความแม่นยำ และความปลอดภัยในระหว่างปฏิบัติงาน และระบบควบคุมของเครนเป็นแบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกที่สามารถปรับความเร็วได้อย่างต่อเนื่อง จึงสามารถยกของได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญคือระบบควบคุมระยะไกลแบบไร้สาย ซึ่งช่วยผู้ควบคุมสามารถสั่งงานได้จากระยะไกลได้อย่างมีความแม่นยำ ลดความจำเป็นในการใช้เจ้าหน้าที่ที่สนับสนุน และเพิ่มความปลอดภัยโดยรวม นอกจากนี้ยังมีการใช้แบริ่งหมุนแบบลูกกลิ้ง แนวแกน หก แถว ที่พัฒนาร่วมกับบริษัทโลดเอิร์ธจากประเทศเยอรมนี ช่วยการหมุนเครนภายใต้การโหลดสูงเป็นไปได้อย่างราบรื่น โครงสร้างแบบแท่นหมุนแยกส่วนพร้อมกับ pin Power Synchronize แบบไฮดรอลิก ยังช่วยตัวเครนมีขนาดกระทัดรัดและประกอบง่าย พร้อมด้วยหน้าจอสีขนาดใหญ่ สอง จอสำหรับตรวจสอบสถานะการทำงานแบบเรียลไทม์ทั้งด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย ความสามารถในการยกของของ เอ็กซ์ จี ซี สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ได้รับการพิสูจน์แล้วในภาคสนาม โดยในเดือนกันยายนปีคศ สองพันเก้า ที่ฐานกลั่นน้ำมันของชวนโจของไซโนเปกประเทศจีน เครนรุ่นนี้ได้ทำสถิติใหม่ในการยกเครื่องปฏิกรณ์ไฮโดรแครกกิ้งหนัก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ตัน โดยใช้บูมแบบ Heavy Duty พร้อมน้ำหนักถ่วงจากแท่นหมุน สามร้อยสี่สิบ ตัน ตัวเครน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัน และน้ำหนักถ่วง superlift อีก หกร้อยสี่สิบ ตัน ที่รัศมี สามสิบ เมตร ซึ่งทำลายสถิติเดิมที่เคยทำเอาไว้ที่เมืองเหมาหมิง มณฑลกวางตุ้ง ซึ่งอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด ตัน อันดับที่ สิบ Zoomlion ZCC สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัท Sany ปิโตรเลียม เคมีคอล เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัด หรือ เอส พี ซี อี ซี ซี ได้สร้างหมุดหมายสำคัญในโครงการซ่อมบำรุงโรงงานยูเหนิงเคมีคอล โดยการยกฝาครอบบนของเครื่องปฏิกรณ์เคมีลงจากแท่นปฏิบัติงานได้สำเร็จ เพื่อเตรียมดำเนินการดัดแปลงโครงสร้างภายใน เครื่องปฏิกรณ์เคมีที่ทำการยกมีหัวต่อเชื่อมติดอยู่ถึง สิบสอง ตำแหน่ง โดยน้ำหนักรวมของชิ้นงานทั้งหมดอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบแปด ตัน และต้องทำการยกขึ้นไปให้สูงถึง แปดสิบเจ็ด เมตร การยกชิ้นงานขนาดมหึมานี้ต้องอาศัยเครนตีนตะขาบขนาด สองพัน ตัน จำนวน สอง เครื่องทำงานร่วมกัน แบบยกพร้อมกัน ซึ่งได้แก่เครน XCMG รุ่น เอ็กซ์ จี ซี สองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ Zoomlion รุ่น เอส ซี ซี สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู โดยทั้งสองเครื่องนี้ติดตั้งบูมหลักพร้อมด้วยโครงเสาด้านหลัง และถาดถ่วงน้ำหนักแบบ superlift เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยก ก่อนจะดำเนินงานจริงวิศวกรได้วางแผนและออกแบบการยกมาอย่างรอบคอบตั้งแต่ต้น รวมถึงการเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมจากภายในประเทศเข้าร่วมวิเคราะห์ จนนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าจำเป็นต้องใช้เครนตีนตะขาบขนาด สองพัน ตันจำนวน สอง เครื่องในการรื้อถอนชิ้นส่วนนี้ ในการจำลองสถานการณ์ บริษัทได้ใช้การวิเคราะห์แรงร่วมกับเทคโนโลยีแบบจำลองสารสนเทศอาคาร หรือ บี ไอ เอ็ม เพื่อจำลองกระบวนการยกและการดำเนินการฝึกซ้อมภายในสนามอย่างละเอียด ซึ่งช่วยสามารถระบุความเสี่ยงและอุปสรรคต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ล่วงหน้า จากนั้นจึงมีการปรับปรุงแผนและเสริมมาตรการป้องกัน เพื่อให้กระบวนการยกจริงเป็นไปอย่างราบรื่น ความยากของการยกฝาครอบเครื่องปฏิกรณ์ในครั้งนี้มาจากหลายปัจจัย โดยเฉพาะการที่ต้องยกพร้อมหัวต่อที่ติดอยู่ ทำให้โครงสร้างมีความซับซ้อนขึ้นอย่างมาก อีกทั้งฝาครอบนี้ก็ยังมีเส้นผ่านศูนย์กลางภายในขนาดถึง สิบสามจุดหก เมตร และต้องยกในระยะที่สูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่ง เนื่องจากต้องเร่งดำเนินงานให้ทันตามกำหนด ทีมงานจึงต้องปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเมื่อได้รับใบอนุญาตการทำงาน การยกจริงจึงเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยเครนตีนตะขาบทั้งสองคันทำงานประสานกันเพื่อยกฝาครอบขึ้นจากตัวเครื่องปฏิกรณ์เป็นระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ก่อนจะหมุนเพื่อปรับตำแหน่งจุดยกให้เหมาะสม จากนั้นภายใต้คำสั่งของผู้ควบคุมการยกทั้งสองเครนก็ค่อยๆ ถอยหลังไปพร้อมกันอย่างช้าๆ และก็วางฝาครอบไว้บนโครงรับรองชั่วคราวที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาทั้งสิ้น สี่ ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ อันดับที่ เก้า Sany SCE สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ เครนตีนตะขาบรุ่น Sany SCE สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ ถือเป็นหนึ่งในเครนที่ทรงพลังที่สุดในอุตสาหกรรมการยกของโลก ด้วยสมรรถนะในการยกสูงสุดถึง สองพันสองร้อย ตัน และมีโมเมนต์การยกสูงสุดถึง สามหมื่นแปดพัน ตันเมตร ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศ โรงกลั่นปิโตรเคมี ไปจนถึงโรงไฟฟ้า โดยเน้นความล้ำหน้าทั้งด้านโครงสร้าง กลไก และระบบควบคุม เพื่อสามารถยกวัตถุขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยสูงสุด บูมหลักของเครนนี้เป็นโครงตะข่ายเชื่อมที่มีความแข็งแรงสูง มีความยาวตั้งแต่ ห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ผลิตจากเหล็กกล้ากำลังดึงสูง ในรูปแบบท่อ มีชิ้นส่วนที่แทรกแบบขนาดเท่ากัน และปลายบูมแบบเรียว สำหรับการใช้งานร่วมกับจิ๊บแบบห้อย ยังสามารถขยายความยาวเพิ่มเติมได้ตั้งแต่ สามสิบหก ถึง หนึ่งร้อยแปด เมตร ทำให้ชุดบูมรวมกับจิ๊บยาวสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด บวกกับอีก หนึ่งร้อยแปด เมตร นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจิ๊บแบบคงที่ในแบบ เอฟ เจ ดี บี underscore เซเว่น หรือ เอฟ เจ เอช ดี บี เพื่อให้บูมมีความยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมจิ๊บคงที่ที่เพิ่มขึ้นมาอีก สิบแปด เมตร รองรับภารกิจยกเฉพาะทางได้อย่างหลากหลาย ระบบขับเคลื่อนของ เอส ซี อี สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ ใช้เครื่องยนต์ Benz รุ่น โอ เอ็ม สี่เจ็ดหนึ่ง แบบ หก สูบ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ และมีเทอร์โบชาร์จจำนวน สอง เครื่องยนต์ โดยแต่ละเครื่องจะมีกำลัง สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ และมีแรงบิด สองพันหกร้อย นิวตันเมตร ที่ความเร็ว หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที พร้อมถังน้ำมันดีเซลขนาดใหญ่ถึง สองพัน ลิตร ทำให้สามารถส่งพลังงานได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วงที่ต้องใช้กำลังสูงสุด อีกทั้งยังสามารถเคลื่อนที่ขณะบรรทุกน้ำหนักเต็มพิกัดได้ โดยใช้ระบบตีนตะขาบ สี่ ชุดที่แข็งแรง ร่วมกับระบบเกียร์แบบ สอง ช่วงความเร็วแปรผัน ที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง ศูนย์จุดเจ็ดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบไฮดรอลิกในเครื่องนี้จะใช้การออกแบบแบบวงจรปิดสำหรับระบบการยก การแกว่ง และการพับบูม โดยมีส่วนประกอบประหยัดพลังงาน และลดการแผ่รังสีความร้อน พร้อมระบบควบคุมอัตราส่วนไฟฟ้าที่มาพร้อมกับมาตรการความปลอดภัย เช่นสัญญาณเตือนแรงดันเกินและกรองอุดตัน รวมถึงวาล์วระบายแรงดันจากการระเบิด สำหรับรอกแต่ละชุด ทั้งรอกหลัก รอกเสริม รอกบูม รอกจิบ และรอกซูเปอร์ลิฟต์ ต่างก็ได้รับการควบคุมความเร็วแบบไร้คัน โดยสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรต่อนาที และใช้สลิงเหล็กขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ มิลลิเมตร ในด้านโครงสร้างเครนนี้ถูกออกแบบมาในรูปแบบของ modular เพื่อสะดวกต่อการขนย้ายและประกอบ โดยประกอบต่างๆ เช่น ฐานหมุน ตัวรถ คานขวาง และโครงตีนตะขาบ ถูกเชื่อมต่อกันด้วยหมุดพลังไฮดรอลิก เพื่อสามารถประกอบและถอดแยกได้อย่างรวดเร็ว โดยมีเสาเสริมซูเปอร์ลิฟต์ยาว ห้าสิบ เมตร ช่วยเพิ่มความสามารถในการยก พร้อมถ่วงน้ำหนักรวม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ตัน ซึ่งประกอบด้วยตัวถ่วงน้ำหนักซูเปอร์ลิฟต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตัน ตัวถ่วงหลัง สามร้อยสี่สิบ ตัน และตัวถ่วงด้านใต้รถอีก แปดสิบเก้า ตัน ในเรื่องความสะดวกและความปลอดภัยของผู้ควบคุม มีการออกแบบห้องควบคุมให้เป็นระบบปิดที่ทันสมัยตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมมุมมองรอบทิศทาง สร้างเสียงรบกวนต่ำกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล และมีระบบควบคุมโหลด ระบบตรวจจับความเร็วลม ระบบป้องกันการยกเกิน การปล่อยเกิน รวมถึงระบบฉุกเฉินต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมงานประเภท บางส่วนจากระยะไกลผ่านระบบรีโมทไร้สาย และสามารถตรวจสอบสถานะของระบบสำคัญ ผ่านแพลตฟอร์มการวิเคราะห์ และรายงานความผิดพลาดแบบเรียลไทม์ อันดับที่ แปด Manitowoc สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เครนตีนตะขาบ Manitowoc สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการอุตสาหกรรมการยกหนัก โดยเป็นเครนที่มีความสามารถในการยกของได้สูงสุดเท่าที่บริษัท Manitowoc เคยสร้างขึ้น และถือเป็นหนึ่งในเครนที่ทรงพลังที่สุดในระดับโลก โดยเปิดตัวครั้งแรกในงาน Con Expo ในปีคศ สองพันแปด ด้วยเป้าหมายเพื่อรองรับงานยกระดับอภิมหาโครงการในอุตสาหกรรมพลังงานปิโตรเคมี และโครงสร้างพื้นฐาน ไม่เพียงแต่ให้พลังในการยกที่มากเป็นพิเศษ แต่ยังโดดเด่นด้วยความแม่นยำในการควบคุม และประสิทธิภาพในการทำงานในทุกสภาวะ จุดเด่นที่สุดของ Manitowoc สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือ ระบบถ่วงน้ำหนักแบบปรับตำแหน่งอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาโดย Manitowoc เอง และนับเป็นการเปลี่ยนเกมของวงการเครนอย่างแท้จริง ระบบถ่วงน้ำหนักแบบปรับตำแหน่งอัตโนมัติ หรือระบบ วี พี ซี นี้ไม่เหมือนกับระบบถ่วงน้ำหนักแบบตายตัว หรือแบบใช้รางเลื่อนแบบในเครนทั่วไป เพราะสามารถปรับระยะของการถ่วงน้ำหนักได้แบบเรียลไทม์ในขณะยก โดยใช้แขนไฮดรอลิกเลื่อนถ่วงน้ำหนักที่แขวนไว้จากตำแหน่ง แปดจุดสี่ เมตร ออกไปได้ไกลเกือบ ยี่สิบเก้า เมตร ทำให้สามารถรักษาสมดุลของน้ำหนักได้ตลอดช่วงการทำงานได้ไม่เกินขอบเขตการรองรับของฐานเครนขนาด สิบเจ็ดคูณยี่สิบ เมตร สิ่งที่ได้คือความสามารถในการยกและการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีน้ำหนักถึง ส องพันสามร้อย ตัน ภายในพื้นที่การทำงานของเครนเองได้ โดยไม่ต้องมีการปรับพื้นฐานพื้นที่หน้างานมากนัก ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการเตรียมพื้นที่ก่อสร้างได้อย่างมีนัยสำคัญ เครนรุ่นนี้รองรับบูมหลักที่มีความยาวสูงสุด หนึ่งร้อยห้า เมตร และจิบแบบยกห้อย หนึ่งร้อยสอง เมตร ทำให้เมื่อใช้งานร่วมกัน ก็สามารถยกของได้ในระดับความสูงเกือบ สองร้อย เมตร โดยชุดที่พบว่ามีการใช้งานอย่างแพร่หลายคือบูมหลัก เก้าสิบ เมตร ร่วมกับจิบ หนึ่งร้อยสอง เมตร ทำให้รองรับการยกชิ้นส่วนขนาดใหญ่ อย่างถังแรงดัน โมดูลโรงงานปิโตรเคมี และอุปกรณ์ในโรงไฟฟ้าได้อย่างมั่นใจ เครน Manitowoc สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เครื่องแรกถูกส่งมอบในเดือนเมษายนปีคศ สองพันสิบสาม ให้แก่บริษัทก่อสร้างชุนโจจากประเทศเกาหลีใต้ และเริ่มใช้งานจริงในโครงการแปลงถ่านหินเกรดต่ำให้กลายเป็นก๊าซเหลวของโรงงานบริษัท POSCO อี แอน ซี ในเมืองกวางยัง โดยเครนได้ทำการยกของหนักจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้งในโครงการนี้ โดยครั้งแรกเป็นการยกน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ ตัน ด้วยบูมหลัก ห้าสิบห้า เมตร และจิบ หกสิบ เมตร หนึ่งในงานที่แสดงถึงศักยภาพของเครนนี้ได้อย่างโดดเด่น คือการยกและเคลื่อนย้ายกล่องเย็น น้ำหนัก หกร้อยห้าสิบ ตัน ซึ่งถือเป็นโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งในไซต์งาน กล่องเย็นนี้สูงถึง ห้าสิบห้า เมตร และมีขนาดฐาน เก้าคูณเก้า เมตร ในขั้นตอนเริ่มต้นจะใช้การยกแบบสองเครนร่วมกัน ระหว่าง Manitowoc หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขนาด หกร้อย ตัน โดยยกให้ตั้งตรงก่อน จากนั้น Manitowoc สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็ทำงานต่อเพียงลำพังในการเคลื่อนย้าย และจัดวางกล่องเย็นในตำแหน่งปลายทาง แม้จะมีข้อจำกัดด้านพื้นที่และกำแพงใกล้เคียงที่ลดระยะการหมุน แต่เครนก็สามารถจัดการได้โดยการปรับหมุนบูมให้สูงสุดเพื่อลดการหมุนและรักษาความมั่นคงของโครงสร้างตลอดการทำงาน นี่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของระบบ วี พี ซี อย่างชัดเจน